ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวอีกสักรอบนะครับผมโมชินันใจทองรักครับผม วันนี้ในยติที่บอกว่าฟังเพลงลูกทุ่งขอโทษครับฟังเพลงลูกทุ่งดีกว่าฟังเพลงสตริงใช่ไหมครับผมคิดว่ามันถูกต้องที่สุดและ ผมจะมีเขาเรียกว่าหลักฐานมาประกอบกันคิดในครั้งนี้นะครับก็คือ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับเพลงลูกทุ่งของเราเคยมีไหมที่ร้องแล้วไม่ว่างจริงๆ เคยมีหรือเปล่า เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่ชัดถ้อยชัดคำรอเรือลอลิงอย่างชัดอย่างถูกต้องชัดเจนทุก ถ้อยทุกคำครับ ลองเนื้อหา ด้านเนื้อหา อย่างที่บอกไปครับด้านเนื้อหาเพลงลูกทุ่งเพื่อนๆฟังเพลงลูกทุ่งแค่เพลงเดียวเหมือนอยู่ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเต็มๆเลยค่ะ ฟังแค่หนึ่งเรื่องเมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา ท่อนทุกท่อนของเพลงลูกทุ่งเมื่อร้องออกมาจะเห็นภาพชัดเจนว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ลอง เหมือนเพลงสตริงนะคะ ลองเพลงสตริงเพลงแต่ละเพลงแต่งมาเกี่ยวกับเรื่องความรักทั้งนั้นเลยครับมีไหมวัฒนธรรมของคนไทยชีวิตของคนไทยหายไปไหนหมดครับ อยากจะถามเขาเหมือนกันว่าหายไปไหนหมด เราเป็นคนไทยสัญชาติไทย แล้วทำไมไม่อนุรักษ์เพลงไทยล่ะครับ การยิ่งโดยเฉพาะนะครับการแต่งกายโอ้พระเจ้าจอร์จอยากรู้เข้ามาขายเสียงหรือมาขายอะไรกันแน่คะ ลองฟังดูนะคะ เพลงสตริงส่วนมากลองฟังว่า ฝั่งเกาหลีทำอะไรมาก็เหมือนค่ะคันลอกก๊อปค่ะไอ้พวกขี้ก๊อปอะค่ะ ขี้ก๊อป ฟังนะคะเพลงลูกทุ่งของเราถึงแม้จะใช้เครื่องดนตรีสากลนะคะ
เหลือเวลาอีก1 นาทีค่ะ
ถึงจะใช้ เครื่องดนตรีสากลในการบรรเลงนะคะแต่ก็ยังอนุรักษ์ความเป็นไทยอยู่นะคะไม่ใช่พวกที่ อย่าให้พูดนะคะ เมื่อพูดถึงวิธีการร้องค่ะ วิธีการร้องอย่างที่พูดเมื่อข้างต้น ที่ได้บอกไปว่าเพลงสตริงชอบทำให้ภาษาไทยบิดเบียน ผิดแปลงผิดเพี้ยนไปจากแผนเดิมของภาษาไทยนะคะ ลองคิดดูนะคะอย่างที่บอกไปไม่ว่างจริงๆร้องกับคนลิ้นจุกปากนะครับร้องได้ยังไง เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่ไพเราะชัดเจน เชื่อเกินครึ่งในนี้ต้องฟังเพลงลูกทุ่งใช่ไหมคะขนาดคณะกรรมการยังมีจินตลาเป็นไดอลได้เลยนะครับ
หมดเวลาค่ะ
เอาละค่ะ ในที่นี้ต้องขอสรุปเลยว่าเพลงลูกทุ่งดีกว่าเพลงสตริง1,000,000%ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ที่น้องๆกรี๊ดเนี่ยกรี๊ดเสียงกรี๊ดเพราะว่าเปรี้ยวชิงสวยหรือว่ากรี๊ดเพราะว่าลูกทุ่งเนี่ยมีแบบว่าสาระมากกว่าคะ แต่ต่อไปนะคะเรามาฟังฝ่ายค้านกันดีกว่าค่ะขอเชิญฝ่ายค้านค่ะ
ค่ะนะคะ ขอแปลยุติก่อนนะคะว่าเพลงลูกฟังเพลงลูกทุ่งดีกว่าเพลงสตริงจริงหรือท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังนะคะ เพลงลูกทุ่งของเราเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยเรายังไม่เกิดเรายังออดออดอยู่เลยเราตั้งแต่ เด็กๆน้อยๆฟังมาเพราะว่าเพลงนี้นะคะมันเป็นเหมือนรากฐานของชีวิตเราใช่ไหมแบบพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดมีอะไรไม่รู้นั่นแหละฟังกันมาตั้งแต่แบบเหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขาเขาฟังมากันก่อนแล้วทีนี้แบบ ในสมัยนั้นยังไม่มีกีตาร์ยังไม่มียูคูเลเล่ยังไม่มีเบสยังไม่มีไวโอลินไม่มีเปียโนทีสมัยนั้นยังไม่มีทีใช่ไหมใช่ไหมยังไม่มีทีทำให้เพลงสตริงเนี่ยมันได้เกิดมารุ่นหลังช้ากว่าเพลงลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันมีมาก่อนแล้วแต่ทำให้แบบติดหูเมื่อสุริยนต์ก็แล้วแต่นะแบบมันติดหูแล้วมันติดอยู่ในจิตใจแล้วแต่ว่าเมื่อยุคมันเปลี่ยนไปเนี่ยวัฒนธรรมเปลี่ยนไปเรามีชนชาติฝรั่งเข้ามาพวก international แบบไฮโซ อย่างนี้เข้ามาแบบ ทำให้แบบวัฒนธรรมของเราเปลี่ยนไปทำให้แบบ loving you too much so much เข้ามาค่ะ เข้าใจไหม ทำให้เรารู้จักศัพท์ใหม่ๆคำแปลกๆใหม่ๆรู้จักการเล่นคำรู้จักการแบบเขาเรียกว่า R&B ใช่ไหมที่เกียร์จำเสียง อะไรนะรักเธออะไรไม่รู้ร้องไม่ถูกนะ ค่ะก็แบบได้มีอะไรเหมือนสิ่งใหม่ๆเนี่ยเข้ามาทำให้คนไทยเรารู้จักเพลงคำว่าสตริงขึ้นทำให้เรารู้จักคำว่าซักซีทำให้เรารู้จักคำว่า ศัพท์อะไรใหม่ๆที่อยู่ในเพลงนะแล้วก็เพลงไทยนะเพลงสตริง ไม่จำเป็นที่ว่าจะร้องเพลงมั่วซั่วไปหมดนะยังให้ข้อคิดยังให้ความไพเราะให้เข้าไปถึงขั้วลึกของเส้นเลือดแดงเลยค่ะ อาจจะเวอร์ไปสักนิดแต่มันจริงๆไหม
พี่แอนคะพี่แอนเหลืออีก1 นาทีค่ะ
ฮะจริงเหรอ อ๋อและที่จะบอกว่าเพลงสตริงเนี่ยไม่ใช่ ถ้อยคำจริงๆ มันไม่ใช่นะคะ เหมือนเพลงของบูเบอรี่ชิมิชิมิยังผิดเลยว่าไหมอะกระทรวงวัฒนธรรมต่างประเทศหรือประเทศไทยเนี่ย ได้พูดขัดแย้งมาว่าชิมิชิมิทำให้คนไทยเรา เสื่อมเสียด้านภาษาเหมือนกันเห็นไหมเพลงลูกทุ่งไหมอะบูเบอรี่ ค่ายสยามอะไรไม่รู้นั่นใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ใช่ก็ใช่ จำไว้นะคะ ขอยืนยันขอกี่ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็สตริงอยู่ในใจวัยรุ่นพ่อแม่เราอยู่แล้วเหมือนกัน ยังไงก็เชียร์สตริงนะคะ จุ๊บจุ๊บชิมิชิมิ
แม่ฝ่ายค้านก็พูดร้อยมากฝ่ายสนับก็ร้อยยิ่งกว่าจะเลือกฝ่ายไหนกันดีก็แต่ว่าการโหวตเนี่ยไม่ได้จากคณะกรรมการของเรา มาจากเสียงของคนดูทั้งหลายเท่านั้นนะคะ ใครที่ชอบเพลงสตริงเขียนชื่อลงมาเลย แล้วใครที่ชอบเพลงลูกทุ่งเขียนชื่อใส่เศษกระดาษเลยนะคะ แต่เรายังไม่แจกเรายังไม่เขียนก่อน แต่ว่าเราจะแจกกระดาษไปก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ ขอเชิญค่ะ
เมื่อกี้ฝ่ายค้านยังพูดเลยนะคะว่าเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่มาก่อน เพลงสตริงเนี่ยเป็นเพลงที่มาหลังใช่ไหมคะ แล้วก็ Loving you too much so much very much.